สำรวจสเข้าไปสำรวจสเข้าไปสำรวจ
ให้เขาโยนบ่
เขา
เขาสามารถไปเบิ่งได้
บ้างกับระเบิด
ทำแก้วนะ
ของหลวงได้เลยพี่เนี่ย ของอุตสาหกรรมป่าไม้เลย
ใส่ไปอยู่เลยนี่โอ้มีทำไมมันงามไหม
ได้
เนาะ
เออสามไม่เลย
แหล่งน้ำธรรมชาติของเราแหล่งน้ำธรรมชาติเกิดมาเอง
เป็นน้ำผุด
เป็นน้ำผุดจากพ่อย่าตายายที่อนุรักษ์ไว้
น้ำแถวนี้มันเคยคาดบ่นี่ มันมีตลอดทั้งปีเลย อืม เด้อ
กินเลย
กินได้น้ำตรงนี้เคยกินมาก่อน
กินได้
น้ำตรงนี้เคยกินมาก่อนจ้ะ
โอเคครับ
ค่อยๆปล่อยน้ำลง
คุณปลา ได้ไหมคะ ลืมถือขวดน้ำมาด้วย คนนั้นคนขาหักหักออกก้อนมูเลยวะ
มันขึ้นมาก็ได้เคลียร์อยู่จ้ะ
เป็นแหนง
แหนงมันสิตัว แหนงมันน่ะมาหักเอา
เนี่ย
ญี่ปุ่นมันทุบออกจากกันมันเอาอะไรๆกันมาหลักแรกหลักสองหลักสาม
หมู่ที่เจ็ด
หลัก
หมู่ที่เจ็ด
คือเขตมันจะมาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ตามที่เขาปักไว้
คราวนี้มันระเบิดก็ต้องระเบิดทั้งหมดเลย
ครับครับ
ไปโน่นไปทางโน้นอีกหลักที่แปด
วันละเจ็ดตัว
มายังไงเจ้ามายังไงเจ้าไปอย่างนั้น
โอ้ยมันญาติทำไมกันกับยายดำก่อนนี่ตัวนึง เอาก็ละฟังอ่ะ นี่ตัวน้อยใหญ่ๆแต่เต้า
กันเด้อซอยกันเด้อ
ฟังเสียงฟังเสียงหน่อยเดี๋ยวเอาเอาภาพ